ว้าย ทุกคน มีแจ้งเตือนบอกว่าแผ่นดินไหว แล้วตอนนี้คือทุกคนหมอบลงทุกคนเลยค่ะ ฉันกลัวนะ นี่มันคือครั้งแรกของฉันเลยอะ
Nuchimaru。
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เรากำลังอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์ เรามาอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากรอบก่อนเราไปที่ดิสนีย์ซีมาตอนนี้เรามาดิสนีย์แลนด์กันบ้างวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์แบบทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ เรียกว่าแบบเราจะอยู่ตั้งแต่เปิดจนถึงดิสนีย์แลนด์ปิดเลยนะคะ ตอนนี้คือเพิ่งมาถึงแล้วแบบคนเยอะมากทุกคน งั้นเราไปเริ่มการเดินทางในวันนี้กันเลยค่ะ หนาวมาก รถไฟที่กำลังจะไปดิสนีย์ซีค่ะก่อนที่เราขึ้นไปนะ น่าจะตื่นちょっとえー、ちょっと怖い。ทุกคน ก่อนจะเข้า มีแจ้งเตือนบอกว่าแผ่นดินไหว แล้วตอนนี้คือทุกคนหมอบลงทุกคนเลยค่ะ ฉันกลัวนะ นี่มันคือครั้งแรกของฉันเลยอะ
言ってる。
汚れた？
まあ、茨城だから、ちょっと遠い。
茨城は昨日遠かったんじゃないの？
まあそう、昨日だったらね、昨日だったらやばかった。
そう。
พอเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเหตุการณ์ปลอดภัยเรียบร้อยนะคะ เราก็เข้ามากันที่ดิสนีย์กันค่ะ ก็เป็นการสแกนผ่านทางแอปพลิเคชันนั่นเอง เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนิดนึงนะคะสำหรับการเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดอิบารากิ ซึ่งเป็นจังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัดชิบะนะคะ แล้วก็จริงๆในเหตุการณ์นี้นุชไม่ได้รับรู้ถึงความสั่นสะเทือนตรงนี้นะคะ ก็ปลอดภัยหายห่วงค่ะทุกคน
อุ๊ยรู้สึกว่าคนเยอะกว่าดิสนีย์ซี อีกนะ ดูดิ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปซื้อ prop อะไรเพื่อที่จะแบบว่ามันจะได้กลมกลืนกับการที่มาดิสนีย์แลนด์กันนิดนึงนะคะทุกคน match ไหมสี เป็นไงทุกคน
見ない見ない
มีไหน
ない、これも興味ない。
เป็นไง ดีไหมอ่ะ
こっちの方がマッチだな。
อ๋อ本当。
เราได้มาแล้ว ถูกใจสีนี้ จริงๆมันมีหลายสีมากทุกคน แต่ว่าลองไปลองมาก็ สีนี้มันโอเคกว่า ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาที่อโลฮานะคะ เราเข้ามาหาสติทกันค่ะ รอแค่สิบนาทีคือแบบแป๊บเดียวก็คือจะได้เข้าไปดูแล้ว
あ、エアあるじゃん。
ตอนนี้เรากำลังเข้าคิวเพื่อที่จะเข้าไปที่ Snow White Adventure นะคะ รอประมาณ สามสิบห้า นาทีโดยประมาณค่ะทุกคน
พอถึง สามสิบ นาทีกว่าแล้วก็ถึงคิวเราแล้วค่ะสำหรับเครื่องเล่นนี้ก็คือจะเป็นการให้เรามานั่งตรงนี้แล้วก็เป็นการเหมือนพาเราไปเยี่ยมชมในเหตุการณ์ของเรื่อง Snow White นั่นเองค่ะก็จะเป็นการเล่าเรื่องความเป็นมาของเรื่องต่างๆเนาะ
こうやってやらないと。
ก็มีทั้งความสนุกค่ะแล้วก็แบบให้ความแบบตื่นเต้นด้วยเนาะแต่ก็แอบตกใจเพราะว่าคือเราเข้าไปแป๊บเดียวก็จบแบบงงๆคือจบเร็วมากๆ
これはあれやな。
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงเครื่องเล่นของ Beauty and Beast นะคะ คนเยอะมาก เราต้องรอคิวประมาณสามชั่วโมงด้วยกัน
すごい。
ไม่ต่าง ไม่ต่างอะไรกันกับ ไม่ต่างอะไรกับตอนที่เราไปรอซัวริงเลยนะ
うん。
เวลาใกล้เคียงกันมาก แต่อันเนี้ยคือเป็นเครื่องเล่นที่แบบว่าฮอตฮิตของดิสนีย์แลนด์ที่โตเกียวมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามาจริงๆ ถ้าเกิดว่าอยากซื้อ fast pass เนี่ย ก็สามารถซื้อได้นะทุกคน แต่ว่าต้องรีบซื้อ เพราะว่าที่ที่ต้องมารอคิวเนี่ย เพราะว่าคิวที่ต้องจองตัว fast pass เนี่ยหมดแล้ว ก็เลยแบบต้องมารอคิวตรงเนี้ยค่ะ
ต้องซื้อเร็วๆดีกว่า
ใช่ ต้องซื้อเร็วๆ ตรงนั้นไหม เห็นตรงภูเขาน้ำแข็งตรงนู้นไหม ซึ่งแบบวันที่หกเดือนมิถุนายนนี้เขาจะเปิดให้เล่นเป็นวันแรกค่ะ นั่นก็คือ Frozen อีกจะบอกว่าเขาเปิดก่อนวันเกิดอ่าหลังวันเกิดนุชวันหนึ่ง ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาข้างในกันแล้ว หลังจากที่รอมาสองชั่วโมงด้วยกัน เห็นไหม เห็นไหม แต่ยังไม่ได้เข้าไปเล่นสักที
วิดีโอที่เราถ่ายข้างในคือใช้ไม่ได้เลย งั้นเดี๋ยวเรามาเล่าเหตุการณ์ข้างในให้ฟังกันนะคะ เครื่องเล่นเจ้าหญิงเบลนะคะ ก็คือจะให้เรานั่งบนถ้วยแบบนี้ แล้วก็พาเราไปดูในเหตุการณ์ต่างๆ ประหนึ่งว่าอยู่ในเหตุการณ์เลยค่ะ
ฮัลโหลทุกคนเราออกมาจาก Beauty and the Beast เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดูมาเรียบร้อย สมการรอคอยไหมสามชั่วโมง จริงๆก็ถือว่าไม่แย่นะ รู้สึกว่าประทับใจมากกว่าซัวริงที่เราไปรอถึงสามชั่วโมงเลยด้วยซ้ำเพราะว่าอันเนี้ยมันแบบนานแล้วก็มีความแบบโรแมนติกนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะ ต่อไปว้าลมแรงต่อไปเราจะไปเล่น เราจะไปเครื่องเล่นเครื่องเล่นต่อไปที่จะไปก็คือเป็น Star Wars นะคะทุกคน อันนี้เราก็จองผ่านทางแอปมาเหมือนกัน เป็นจอง fast pass มานะคะ จองไว้ประมาณบ่ายสอง
いないのですか。自動操縦作動。あの、ちょっと聞いてますか？私はパイロットではなくシースリーピーオーです。
スターツアーズせんよんひゃくいち便、直ちにフライトを開始してください。
ちょっと待って。アルツ、どうしよう。操縦なんて私には無理だよ。引き返そう。きっと面倒なことになるんだから。外国軍だ。なんでしょう。
中を調べさせてもらうぞ。
ちょ、ちょっと待ってください。この船はただの
のスパイが乗っているな。
そんなはずは。
ミニ。
ตอนนี้เราออกมาเจอคนดังของดิสนีย์แลนด์กันค่ะ นี่เลยพอจะเห็นแวบๆไหมคะทุกคน นั่นก็คือมิกกี้กับน้องมินนี่นั่นเอง ตัวน้องแบบน่ารักมากปุกปิกมากๆเลย แล้วก็ชอบความขี้เล่นของมิกกี้แล้วก็มินนี่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูสิทุกคนแฟนคลับเยอะมาก มิกกี้หันมาโบกมือให้เราด้วยค่ะ
ขออภัยในความที่แบบกินไม่สวย เรามากินข้าวข้างนอกนะคะ จริงๆเราออกมาข้างนอกสักพักหนึ่งสำหรับใครที่กังวลว่าไปโตเกียวดิสนีย์แลนด์แล้วจะไม่สามารถออกมาจริงๆเอาออกมาทานข้าวข้างนอกได้นะคะ ถ้าไม่อยากทานข้าวข้างใน เขาก็จะสแตมป์ที่หน้ามือให้ แล้วก็หลังจากนั้นพอไปถึงก็ให้พนักงานเขาสแกนแล้วก็เข้าไปได้เลยนะคะ รอบๆเอ่อดิสนีย์แลนด์เนี่ยมีร้านอาหารเยอะมาก แล้วก็ อันนี้เผื่อเป็นทางเลือกให้กับสำหรับใครที่แบบไม่อยากทานข้าวที่ดิสนีย์แลนด์แล้วกันเนาะ เพราะว่าข้างในคนก็เยอะแล้วก็แบบอาหารก็แพงด้วย รสชาติก็ <laughs> อย่าให้รีวิว <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะ
หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็กลับเข้ามาต่อคิวเล่นเครื่องเล่นกันต่อนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้านุชจะพาทุกคนมาดูพาเหรดตอนกลางคืนกันที่ดิสนีย์แล้วก็พาชมบรรยากาศยามค่ำคืนที่ดิสนีย์กันค่ะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Nuchimaru。